มีคนบ่นเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับว่าเงินกีบเนี่ยอ่อนค่าลงมากๆเลยนะครับ1บาทเนี่ยบางคนก็บอก400กีบบางคนก็บอก450กีบนะฮะเราลองมาดูกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรสบายดี สวัสดีครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะฮะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะผมได้ข่าวแล้วก็ได้ประสบการณ์จากหลายๆช่วงนะฮะที่เกิดเงินเฟ้อกับเงินฝืดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะฮะเราก็เลยมาวิเคราะห์ในมุมของ THAI LAO together แล้วกันนะครับทั้งหมดนี่นะฮะเป็นการบ่นที่แบบว่าออกมาตลอดเวลานะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแพงนะฮะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินกีบที่อ่อนตัวลงนะฮะจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยมันกระทบทั่วโลกนะครับแต่ว่าทางสปป.ลาวเองอาจจะไม่ได้รู้ข่าวของคนที่อยู่ข้างนอกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันกระทบด้วยกันทั้งหมดครับคุณรู้ไหมครับว่าญี่ปุ่นนะฮะตอนนี้เนี่ยสินค้าแพงสูงขึ้นในรอบ40ปีเลยครับแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยสูงขึ้นมากๆเลยนะฮะแล้วก็พลังงานสูงขึ้นต้อง20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะในรอบแค่1เดือนเองฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะทางมาตรการของญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าเขาจะเริ่มการอุดหนุนนะฮะอุดหนุนพลังงานให้คนใช้พลังงานได้อย่างถูกลงหน่อยนะฮะแล้วก็และอุดหนุนการใช้จ่ายของประชาชนนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันทั้งหมดมาเนี่ยก็ต้องกลายเป็นเงินของคงคลังหรือเงินที่ต้องกู้เข้ามาไทยเองก็เหมือนกันครับก็จะใช้วิธีการอย่างนี้เหมือนกันนะฮะทางด้านพลังงานทางด้านน้ำมันเองเนี่ยก็มีการอุดหนุนกันอยู่เหมือนกันไฟฟ้าเองก็เหมือนกันครับในประเทศเองเนี่ยตอนนี้ได้ อุดหนุนไฟฟ้าหมายความว่าเข้าไปช่วยให้คน ได้ใช้ไฟฟ้าอย่างถูกลงนะฮะแต่ต้องอุดหนุนไปแล้วถึง 38,000 ล้านบาทครับและณเดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยเขาก็จะต้องปล่อยค่าให้มันแบบปกตินะฮะก็คงจะต้องใช้ไฟที่แพงขึ้นและขณะเดียวกันอีก6เดือนก็คงจะเป็นรอบ2ที่จะปรับสูงขึ้นอีกนะฮะอันนี้ก็คือ ภาวะของเศรษฐกิจโลกครับแล้วก็เป็นด้วยกันทั้งหมดเลยนะฮะเราอยากจะให้แยกออกมาเป็นอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นทั้งโควิดเป็นทั้งสงครามนะฮะมันมีผลกระทบยังไงบ้างโควิดเนี่ยมันทำให้ผลกระทบของเรามา2ปีกว่าๆเนี่ยเกิดจากการเดินทาง ธุรกิจห้างร้านเกี่ยวข้องกับการโรงแรมการเดินทางสายการบินเราจะเห็นว่าบางสถานบริการบางโรงแรมหรือว่าทางสายการบินอาจจะล้มละลายแล้วก็ปิดตัวลงเราจะเห็นมาค่อนข้างตลอดเวลานะถึงปัจจุบันนะฮะแต่ตอนนี้ก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นครับที่จะทำให้มันเกิดการเดินทาง ได้ทำการฟื้นตัวขึ้นมานะฮะ ผมจะบอกว่าที่เมืองไทยนะฮะผมไปพัทยาไปทะเลเมื่อประมาณเสาร์อาทิตย์แล้วคนเยอะมากๆเลยครับคนเต็มห้างคนเต็มหาดเลยครับนั่นคือไม่ใช่เพียงแค่ไทยเที่ยวไทยอย่างเดียวนะฮะเขาเปิดรับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาซึ่งตอนนี้เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยประมาณ 400,000 500,000 คนแล้วนะฮะนั่นหมายความว่ามันจะทำให้เงินตราเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาอยู่ที่เมืองไทยครับมันก็เลยทำให้เกิดอาชีพนะฮะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายของพอได้ขายของปั๊บก็มีเงินเข้ามาอยู่เต็มกระเป๋าเอางี้ละกันแต่ของที่แพงขึ้นแม่ค้า ก็มีพลังในการจ่ายนั่นหมายความว่าเขาก็เลยไม่กระทบมากเพราะว่าของที่แพงขึ้นแต่ฉันมีอำนาจในการจ่ายมันก็เลยทำให้ยังพอทนได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสปป.ลาวเนี่ยสปป.ลาวถ้าเกิดว่าเรามองว่ารายรับยังเท่าเดิมแต่รายจ่ายที่เพิ่มขึ้นแล้วแพงขึ้นเนี่ยอันนี้จะกระทบทันทีกระทบก็คือว่าของแพงขึ้นแต่รายได้ยังเท่าเดิมเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่านะตอนนี้นะของที่แพงขึ้นกับสิ่งที่เรามีอำนาจในการจ่ายเนี่ยเท่าเดิมอีกอย่างหนึ่งก็คือการปั่นเงินครับการปั่นเงินก็คือว่า อย่างเช่นว่าตอนนี้เนี่ยคนเนี่ยต้องการเงินบาทเงินดอลลาร์มากๆนะฮะก็เลยถือครองเงินบาทกับเงินดอลลาร์เอาไว้ในตัวเพื่อหวังว่าเดี๋ยวมันจะสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกฉันจะเอาไปแลกเงินให้มันมีมูลค่าที่สูงขึ้นคนก็เลยปั่นจาก385 บาทกลายเป็น400 บาทกลายเป็น450นะฮะเป็นคนปั่นค่าเงินเหมือนกันซึ่งณตอนนี้นะฮะทางด้านสปป.ลาวเองเนี่ยเขาก็ประกาศออกมาเหมือนกันเขาก็ได้มีวิธีการอะไรมาบางอย่างเหมือนกันนะฮะที่ห้ามปรามนะส่วนนี้อยู่นะฮะ แต่ผมก็เห็นนะฮะจากธนาคารกลางนะฮะอัตราการแลกเปลี่ยนของธนาคารนะของวันที่25เนี่ยออกมาที่380กีบต่อ1บาทนะฮะแต่ว่าลากปั่นกันจนกระทั่งกลายเป็น400 450นะฮะ อันนี้มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าสปป.ลาวเนี่ยค่าเงินกีบเนี่ยจะอ่อนแรงลงนั่นอีกส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมวิเคราะห์นะฮะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะฮะนั่นก็คือว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ธนาคารมีการโอนเงินระหว่างไทยลาวเวียดนามจีนเป็นค่าสกุลเงินในการที่มีมาตรการกลางนะฮะผมว่าตรงนั้นก็ช่วยได้เยอะนะฮะเพราะตอนนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นแรงงานไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการอะไรก็แล้วแต่ที่นำสินค้าไปมาหาสู่กันเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นการโอนเงินไงแต่พอโอนเงินขึ้นมาเรียบร้อยปั๊บเนี่ย การที่โอนเงินในตลาดมืดในสิ่งที่ ความสะดวกสบายแล้วกันนะตอนนี้นะฮะก็คือกลายเป็นว่าโอนเงินให้อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็โอนเงินบาทเป็นเงินกีบมาให้อีกคนหนึ่งนะฮะอันนั้นก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง10นาทีแล้วก็ค่าบริการก็อยู่ประมาณหนึ่งซึ่งกลับกลายเป็นว่าผมว่าเขาใช้วิธีการอย่างนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่า ค่าเงินเนี่ยก็จะสวิงขึ้นไปโดยนอกเหนือจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรงกลางอันนี้ถ้าเกิดว่าทางด้านธนาคารเนี่ยถ้าเกิดว่าอำนวยความสะดวกในการโอนเงินนะผมก็เชื่อว่าทุกคนจะเข้ามาโอนเงินนะผ่านธนาคารเนี่ยได้รับความสะดวกนะฮะแล้วก็รวดเร็วค่าบริการถึงแม้จะแพงกว่าเราก็ยินยอมก็เพราะว่ามันรวดเร็วแล้วมันสะดวกนะฮะและณตอนนี้เองเนี่ยพฤติกรรมคนก็เปลี่ยนไปเป็นลักษณะของการช้อปปิ้งออนไลน์กันเยอะมากเลยนะฮะนั่นก็คือการช้อปปิ้งออนไลน์นั่นหมายความว่าเราเอาเงินของเราเนี่ยออกไปนอกประเทศแล้วเอาสินค้าเขาเข้ามาในประเทศนั่นคือการเสียดุลการค้านั่นเองนะฮะแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเราเอาของเนี่ยของเราเนี่ยไปขายให้นอกประเทศแล้วเอาเงินเขากลับเข้ามาเนี่ยอันนี้ได้ดุลอันนี้ก็คือกำไรถ้าอาจจะมองในแง่ดีนะครับนั่นก็คือ ใครก็แล้วแต่ที่ทำการค้าการขายการส่งออกนะฮะมันก็จะได้ผลดีนะฮะเพราะว่าได้ค่าเงินที่สูงขึ้น อย่างเช่นแรงงานเองนะฮะแรงงานของสปป.ลาว ถ้าเกิดได้ทำงานที่อื่น แล้วก็ได้เงินเป็นเงินบาทแล้วก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมนะครับ แต่อัตราแลกเงินได้มากขึ้นเข้าไปอีกเนี่ยเขาก็ happy เขาก็ยิ้มนะฮะเพราะว่า ทำงานเท่าเดิมแต่กำไรมากขึ้น อันนี้ก็คือรายได้ของประเทศนะฮะเราต้องมองว่าถ้าเกิดเป็นรายได้ของประเทศ รายได้ของประเทศของไทยและลาวเหมือนกันครับ นั่นคือการท่องเที่ยวครับ ต้องมองกันตรงนี้เลยครับว่าของไทยเนี่ยเปิดรับการท่องเที่ยว แต่ก็เสี่ยงกับโควิดที่เข้ามาเป็นระดับหมื่นเหมือนกัน ของสปป.ลาวเองเนี่ยเขาก็เข้มงวดเหมือนกันนะฮะแต่ไม่อยากให้คนในประเทศเขาเนี่ยต้องเจ็บป่วยต้องแพร่เชื้อติดเชื้อกันเยอะนะก็เลยทำการกันไว้อยู่เหมือนกัน แต่ขณะเดียวกันรายได้ของเข้าประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้ของสปป.ลาวอาจจะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้เยอะนะฮะแต่ณตอนนี้ก็เลยรายได้เข้ามาในประเทศเนี่ยค่อนข้างน้อย พอรายได้เข้ามาในประเทศค่อนข้างน้อยเนี่ยก็เลยทำให้ขาดสภาพคล่องนะฮะ ของไทยเองเนี่ยลองมาย้อนดูว่าตอนนี้เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ที่ไทยเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าคน สามารถสร้างรายได้เขาคาดกันว่าในปีนี้จะสร้างรายได้ถึง 50,000 ล้านบาทนะฮะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายของประเทศนะฮะที่ต้องมีค่าใช้จ่ายเนี่ยร่วมอยู่ถึง 80,000 ล้าน เพราะฉะนั้นมันยังไม่พอนะฮะเพราะว่าณสถานการณ์ณตอนนี้มันเกิดสงครามด้วยเหมือนกันฮะสงครามนี้เป็นสงครามที่ยืดเยื้อแล้วก็เป็นสงครามที่คิดว่าจะไม่กระทบแต่มันกระทบครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะฮะเพราะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ ผลิตน้ำมันได้มากที่สุดส่งออกน้ำมันส่งออกก๊าซธรรมชาติได้มากที่สุดส่งเหล็กเยอะมากเลยแล้วก็ส่งปุ๋ยด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้มันคือ วัตถุดิบที่เราเอามาผลิตนั่นเอง น้ำมันก็แพงขึ้นก๊าซธรรมชาติแพงขึ้นรถลาแท็กซี่รถเมล์อะไรก็แล้วแต่ต้องใช้น้ำมันในการขนส่งก็ต้องใช้น้ำมันพอน้ำมันแพงขึ้นก็เลยทำให้ของชิ้นนั้นแพงขึ้นตามเพราะนั่นคือต้นทุนนั่นเอง อีกหน่อยตอนนี้เป็นเรื่องเหล็กเหล็กหมายความว่าเหล็กเอามาทำอะไรฮะทำกระป๋องทำแพคเกจจิ้งทำอะไรก็แล้วแต่ทำลัง ทุกอย่างตอนนี้ค่าวัสดุการก่อสร้างแพงขึ้นที่ทำจากเหล็กนะฮะเพราะว่า ต้นทุนสูงขึ้นอีกหน่อยปุ๋ยจะแพงขึ้นปุ๋ยนี้จะกระทบกับบ้านเราเลยนะครับทั้งไทยทั้งลาวเพราะว่าเราเป็นเมืองแห่งการเพาะปลูกเนาะเราส่งออกทางด้านอาหารเมื่อไหร่ที่ปุ๋ยแพงขึ้นนั่นหมายความว่าข้าวผลไม้ก็จะมีต้นทุนที่สูงขึ้นพอสูงขึ้นแล้วเราไม่มีพลังในการใช้จ่ายเงินไม่มีอำนาจในการซื้อนั่นหมายความว่าผู้ประกอบการในการปลูกก็จะหมดกำลังใจอะไรทำนองนี้นะฮะในเมื่อ ทำออกมาแล้วแล้วขายไม่ได้ เพราะว่าคนซื้อไม่มีกำลังซื้อ สิ่งที่ผมมองนะเป็นการส่วนตัวนะฮะถ้าเกิดสัญญาณของการเปิดประเทศของการท่องเที่ยว ผมก็เชื่อว่าเงินตราจะเข้ามาในประเทศนั่นคือรายได้ ส่งออกก็เหมือนกันนะฮะนั่นก็คือรายได้เหมือนกันส่งออกนะฮะและขณะเดียวกันอีกหนึ่งส่วนก็คือ ใช้สินค้าเรากันเองครับลาวเที่ยวลาวไทยเที่ยวไทยนะฮะใช้สินค้าเรากันเองนะฮะแล้วก็ขณะเดียวกันลาวใช้ของลาวนะฮะเมื่อวันก่อนผมเห็นมีโครงการเกิดขึ้นนั่นคือโครงการ Made in Laos นะฮะอันนั้นที่เกิดขึ้นมานั่นคือสนับสนุนปลูกจิตใต้สำนึกเพื่อให้คนลาวใช้ของลาวนะฮะอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ดีที่สุดนะฮะนั่นก็คือสิ่งที่เราสามารถที่กลับมาใช้ของภายในประเทศนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูด้วยครับว่าคุณภาพของสินค้าเนี่ยมันก็ต้องควบคู่แล้วก็สู้แล้วก็ทัดเทียมได้ด้วยนะฮะ ก่อนหน้านี้ของไทยนะฮะกว่าจะสร้างคำว่า Made in Thailand ได้เนี่ยเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยทำมาตลอดเวลานะฮะจนกระทั่งของที่ใช้คำว่า Made in Thailand เนี่ยดูมีคุณค่าขึ้นมาทันที แล้วมันก็สินค้าของไทยเนี่ยจะเห็นว่า 1 ชนิดนะฮะมันจะมีประมาณสัก 20-30 ยี่ห้อด้วยกัน อย่างเช่นยาสระผมเงี้ยมีด้วยกันโอ้โหบนเชลฟ์เนี่ยมีร่วมกัน 10 ยี่ห้อ 20 ยี่ห้อเลือกกันไม่ถูกเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาส่งออกไปที่ลาวแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณสัก 3-4 ยี่ห้อ ซึ่งเป็นตัวเด็ดๆเป็นตัวคุณภาพทั้งนั้นนะเพราะแน่นอนครับทางสปป.ลาวเองเนี่ยก็ดูโฆษณาของไทยเนาะก็ดูว่าคุณสมบัติของสินค้านั้นๆเป็นยังไงแล้วก็เลือกซื้อได้นะฮะแล้วก็เลือกซื้อในของที่ดีด้วยก็เลยมันเลยทำให้สินค้าไทยเนี่ยมีคุณภาพนะฮะถ้ามองย้อนกลับมาที่ไทยนะของไทยก็จะเป็นเหมือนของสปป.ลาวเลยครับในชั้นวางสินค้านะฮะที่อยู่ที่ตามห้างตามแหล่งช้อปปิ้งเนี่ยเชื่อไหมครับไม่ใช่มีแต่สินค้าของไทยแต่มีสินค้าของอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเต็มไปหมดเลยมีให้เราเลือกใช้เต็มไปหมดเลยนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าสินค้าของไทยสู้สินค้าของฝั่งภาคตะวันตกไม่ได้เนี่ยผมก็เชื่อว่าทุกคนก็แห่ไปใช้สินค้าต่างประเทศเหมือนกันแต่เผอิญว่าสินค้าของไทยเนี่ยเป็นที่นิยมนะคนไทยเองเนี่ยก็ยังนิยมนะก็เลยกลายเป็นว่าเราก็ยังรักษาดุลการค้าของเราไว้ได้อยู่สปป.ลาวเองครับก็คือว่าก็คงจะต้องช่วยกันผลิตสินค้านะฮะที่มีคุณภาพขึ้นมานะฮะทัดเทียมกันเท่ากันนะฮะแล้วตอนนี้ยิ่งเป็นลักษณะของการช้อปปิ้งออนไลน์อยู่ด้วยมันง่ายมากๆเลยที่เราจะช้อปปิ้งทั้ง เวียดนามทั้งจีนนะฮะทั้งภาคพื้นยุโรปนะฮะที่จะเอามาใช้กันนะฮะไอ้ตรงนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เงินตราก็ออกนอกประเทศแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมก็เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยก็มาแพ้เรื่องคุณภาพครับถ้าเกิดว่าเราร่วมมือและร่วมใจกัน สร้างแล้วก็ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะฮะผมก็เชื่อว่าทุกคนก็จะหันกลับมาแล้วก็ใช้สินค้าในประเทศนั้นๆครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการรณรงค์เนี่ยมันต้องรณรงค์กันเป็นแบบเป็นปีๆเป็นระยะยาวเลยครับปลูกจิตใต้สำนึกแล้วก็เสนอกันทุกภาคส่วนนะทั้งฝ่ายผลิตฝ่ายผู้บริโภคเพราะแล้วผมก็เชื่อว่าทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยเราทำการค้ากันไปมาตามตะเข็บชายแดนเนี่ย ลุ่มน้ำโขงของเราเนี่ยฮะมีทั้งด่านประเพณีด่านสากล นะฮะในการขนส่งสินค้ากันไปมา เราขายสินค้าไปเราเอาสินค้ากลับมานะฮะตรงนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เราเกิดการค้าการขายเงินหมุนเวียนกันไปมานะฮะแต่ณตอนนี้ที่มันยังปิดอยู่มันก็เลยหยุดชะงักลงนะฮะแต่ผมก็เห็นสัญญาณที่ดีนะครับก็คือมีนักท่องเที่ยวนะครับของออสเตรเลียนะครับได้มีเที่ยวบินเที่ยวที่2แล้วนะครับเข้ามาที่สปป.ลาวครับเที่ยวแรกก็คือของเกาหลีใต้ครับนั่นคือนักเรียนที่เข้ามาตีกอล์ฟนะฮะประมาณ20กว่าคนนะฮะและนี่คือเที่ยวที่2นี่เหมาลำมาเลยนะครับจากออสเตรเลียครับได้มาเที่ยวที่สปป.ลาวแล้วครับและผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้สถานการณ์ก็อาจจะกลับมาดีขึ้นนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เดินทางได้ปกตินะฮะเงินตราไหลเข้ามาในประเทศนะฮะแล้วตรงนั้นก็จะเกิดสภาพคล่องมากขึ้นแต่ละคนขายของได้มีรายได้เพิ่มขึ้นมีอำนาจในการจ่ายเงินไอ้ตรงนั้นมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมฮะ ก็สู้ๆกันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับสู้ๆนะครับทุกคน